สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบุญธิดาจันทบุตรค่ะ ชั้นป หนึ่งทับสามค่ะ เลขที่ สามสิบสาม ค่ะ วันนี้หนูจะมาทำการทดลองเรื่องไข่ต้มมีกี่แบบค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ มีไข่ไก่สามฟอง หม้อ ที่คน น้ำเปล่าค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งล้างไข่ไก่ให้สะอาดค่ะ น้ำลงใส่หม้อ เปิดไฟและรอน้ำเดือดค่ะ หลังจากนั้นนำไข่ลงในหม้อค่ะ จับเวลา สามนาที หกนาที สิบนาทีตามลำดับค่ะ คนไปในทางเดียวกันค่ะ จะทำให้ไข่ต้มสวยและแกะง่ายค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย หลังจากที่ได้ไข่ทั้งสามแบบแล้ว แกะไข่และบันทึกผลค่ะ ขอบคุณค่ะ จากการสังเกต ทดลอง และจดบันทึก สามารถสรุปผลการเรียนรู้ได้ดังนี้ ไข่ต้ม สามนาทีได้ไข่ลวกมีลักษณะไข่แดงไม่จับตัวกับไข่ขาว ไข่ต้ม หกนาทีได้ไข่ยางมะตูม มีลักษณะไข่แดงจับตัวกับไข่ขาวเป็นก้อนมากขึ้น ไข่ต้ม สิบนาทีได้ไข่ตานีมีลักษณะไข่แดงสุกประมาณหนึ่ง จับเป็นก้อนเดียวกันกับไข่ขาว